สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง อี เอ REV นะครับ หรือว่า Revolution นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ copy ไฟล์ .exe นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้ามาที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ เลือก Open Data Folder นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ Expert แล้วก็เอาตัวไฟล์นะครับ วางเข้าไป หลังจากนั้นก็ปิดไปเลยนะครับ เข้ามาดูในหน้าของ เอ็ม ที โฟร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตั้ง อี เอ ครั้งแรกนะครับ ให้คลิกไปที่เมนู Tool นะครับ แถบเมนู Tool เลือกไปที่ Option นะครับ แถบ Expert นะครับ ให้ติ๊กตามนี้นะครับ สองตัวนะครับ ข้างในถ้ามีอยู่นะครับ ให้ติ๊กออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นกดโอเค ทีนี้ในส่วนของแถบซ้ายมือนะครับ Expert ฝั่งนี้ เราเพิ่งจะใส่ไฟล์เข้าไปมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้คลิกขวา Refresh นะครับ ก็จะมี อี เอ ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ทีนี้หลังจากหลังจากนั้นนะครับ การใช้งานการใช้งานก็เปิดกราฟขึ้นมานะครับ เป็นคู่ที่ได้แนะนำไว้นะครับ ใช้ time frame สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกตรง อี เอ นะครับ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ขึ้นมา แล้วก็มาดูในส่วนของ Input นะครับ Input ในส่วนนี้เนี่ย ค่าพื้นฐานก็จะเหมาะกับคู่ อี ยู นะครับ เราก็อาจจะปรับถ้าเราใช้คู่อื่นนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นชื่อของคู่นั้นๆนะครับ โดยที่ถ้ากรณีเราใช้โบรกเกอร์ Exness นะครับ มันจะมีตัว M น้อยๆห้อยอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ให้ให้เราตัดตัวห้อยของแต่ละคู่ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบรกไหนก็ตามนะครับ ก็ให้เหลือแค่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มามาในส่วนของการตั้งล็อตนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ fix lot ก็คือจะใช้ล็อตตายตัวยืนพื้นไปเลย แค่นี้แหละนะครับ เราก็จะตั้งในส่วนนี้ไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วเราไม่ต้องการให้มัน auto ปรับล็อตให้ เราก็ปรับในส่วนนี้เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นี่ก็คือแทนค่าด้วยการไม่ไม่ใช้งานนั่นเอง ก็คือเราจะปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวข้างล่างปล่อยมันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Auto เอ็ม เอ็ม นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จากเงินทุนนะครับตัวเลขที่เราใส่เนี่ย ความหมายของมันก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราใส่หนึ่งนะครับ มันก็จะคำนวณมาให้จากทุนปัจจุบันนะครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ควรใช้ล็อตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Auto เอ็ม เอ็ม Max นะครับ มันจะเป็นการคิด Auto เอ็ม เอ็ม แบบก้าวหน้านะครับ ในกรณีที่พอร์ตเรามันโตขึ้นนะครับ ถึงระดับหนึ่งมันก็จะขยับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปให้ โดยที่สูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเราจะตั้งมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเราจะ fix lot ก็ใส่ศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราใส่ตัวเลขเมื่อไหร่นะครับ ในส่วนของ fix lot ตัวนี้มันจะไม่มีค่าทันที ก็คือจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะคำนวณอัตโนมัติให้ มันจะไม่สนใจตัว fix lot นะครับ ทีนี้ที่ถามมันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวโหมด Super Win นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่เอาไว้เพิ่มกำไรนะครับ ก็คือไม้หนึ่งเนี่ยเราเปิดไปออเดอร์ละไม้นะครับ คือถ้ามันไม่กำไรเนี่ย มันก็ยังไม่ปิดละ เราจะรอจนกว่าจะมีจังหวะในการทำกำไรได้ ก็คือว่าถ้ามันจะคำนวณเพิ่มเติมนะครับ ว่าถ้าไม้นี้ที่เรายังสมมติยังติดลบอยู่นะครับ มันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ ก็คือกราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งกลับมา คือมันแค่ย่อตัวลงไปนะครับ หรือขึ้นไปนะฮะ มันก็จะเปิดออเดอร์ไว้ แต่ถ้ามันผิดทางนะครับ ดูแล้วเนี่ยมันไม่มีแนวโน้มที่จะวิ่งกลับมาบวกให้เรานะครับ มันก็จะ cut ออเดอร์นั้นไป ส่วน อี เอ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เทรดทั้งวัน ก็คือจะไม่มีการเทรดทีๆเข้าไม้ต่อไม้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับว่า เอ๊ะ เราใช้ไปเนี่ยที่ run อยู่มันไม่เข้าออเดอร์เลยเนี่ย มันมันทำงานหรือเปล่านะครับ ให้เราเดี๋ยวให้รอสังเกตกันอีกทีนะครับว่า อี เอ ทำงานหรือเปล่านะครับ ตรงไหน อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ลืมพูดไปนะครับ ในส่วนของ Magic ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เรา run มากกว่า หนึ่ง คู่เงินนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเลขเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ อย่างเดิมมันเป็น สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ไล่ไปนะครับ อย่าให้มันซ้ำกันนะครับ แค่นี้เองอ่าเดี๋ยวลองลองลองดูหน้าตานะครับปึ๊บกดโอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่ง มันจะถ้าเรากดแล้วนะครับ จะมีหน้ายิ้มขวามือนะครับของกราฟ ทีนี้ก็รอมันโหลด setting นิดนึงนะครับ มาดูกันในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแถบข้างล่างนี้แถบ Expert นะครับ จะเป็นแถบที่เอาไว้เช็คได้เหมือนกันนะครับ ว่า Account ของเราเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยมันมันถูกต้องไหมนะครับ ในกรณีที่มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับ เรามีสถานะ อี เอ นะครับ Active แล้ว กรณีนี้ก็คือทำงานแล้วนะครับ ถ้าทุกคนขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วมันยังไม่เทรด ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือมันยังไม่มีสัญญาณในการเข้าซื้อขายนั่นเองนะครับยังไม่ต้องตกใจกันนะครับ แต่ถ้านะครับ ในส่วนนี้มันไม่ขึ้นมา มันนิ่งเงียบไปเลยนะครับ มีสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือ เราลืม setting ค่าตรงนี้นะครับ หรือถ้าเรา run อี เอ ไปแล้วก็กด เอฟ เจ็ด ขึ้นมานะครับ กด เอฟ เจ็ด ขึ้นมา เลือกไปที่แถบ Common นะครับ แล้วก็ติ๊ก Allow Live Trading นะครับ แล้วก็ Allow ดี แอล แอล นะครับ Allow Allow Import นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง มันก็จะยิ้มขึ้นมานะครับ ส่วนกรณีที่ สอง ก็คือ Account นะครับ Account ของเราเนี่ยยังไม่ได้รับอนุมัตินะครับ มันก็จะไม่หือไม่อือเลย มันจะนิ่งไปเลยนะครับ ให้เราสสังสังเกตนะครับ ที่แถบของ Expert ตัวนี้ มันจะมีคำว่า inactive ขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้น inactive นี้ก็คือต้องรอให้ Account ของเราที่แจ้งมานะครับ อนุมัติก่อนนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่ Account ของเราเนี่ย มันยังไม่ได้แจ้งกับผมเลย หรือว่าไม่ได้สมัครผ่านลิงก์นะครับของกลุ่มเนี่ย ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ากรณีที่แจ้งมาแล้วนะครับ Account ถูกต้องรับอนุมัติแล้วนะครับ แล้วมันยังขึ้นเป็น inactive อยู่นะครับ มันยังไม่ไม่ไม่ทำงานให้เนี่ย เราก็แค่ปิดกราฟไปเลยนะครับ ปิดกราฟไปเลย แล้วก็ทำทำใหม่ เปิดกราฟขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ปิดเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากติดตั้งตั้งค่า อี เอ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ นอกจากถ้ามันยังไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ลองรีเซ็ตเราเตอร์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ปิดเน็ตเปิดใหม่นะครับ ให้มันเปลี่ยน ไอ พี ใหม่ ก็น่าจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนนี้เรื่องการตรวจสอบนะครับ สถานะว่าตอนนี้บัญชีของเราจะใช้งานได้หรือยังนะครับ ก็กำลังพัฒนาทำเว็บไซต์อยู่นะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ เดี๋ยวจะได้เอามาใช้กันนะครับ ก็จะได้เข้าไปตรวจสอบได้ว่า Account ของเราที่แจ้งมานะครับ สถานะตอนนี้คือกำลังรอตรวจสอบหรือว่าผ่านไม่ผ่านยังไงนะครับ จะได้รู้ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยแจ้งมาในเฟซเนี่ยก็อาจจะมีมีตกหล่นบ้างนะครับ เพราะบางคนแจ้งมาพร้อมๆกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำเป็นตัวเว็บไซต์นะครับ เอามารองรับให้ก็คือมีลูกเล่นมีอะไรเล่นกันบนเว็บไซต์ด้วยนะครับ จะได้ไม่ไม่งงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะมีเรื่องที่จะพูดคุยนะครับ บอกวิธีการใช้งาน อี เอ ตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ